ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน Welcome to Mobby Channel นะคะ Channel ของคนติดติดที่ใช้ชีวิต in Japan เย่ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปที่สองแล้วนะคะที่ม็อบทำ Channel นะคะ ก็ตอนนี้นะคะทุกคนม็อบอยู่บนรถ เออ เห็นอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ด้านหลังนี่จะมีพวกหมวกทำไร่ทำสวนเลยนะคะ คลิปนี้เนี่ยม็อบก็จะพาทุกคนนะคะมาเที่ยวชมสวนผักของม็อบนะคะ แล้วก็ของคุณทาคุจินั่นเอง ซึ่งเอ่อสวนผักเนี่ยเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเที่ยวดูด้วยนะคะ ก็จะมีทั้งผักไทยแล้วก็ผักญี่ปุ่นด้วยนะคะ แต่ใครนะคะที่แบบว่าเฮ้ยคลิปสองแล้วเหรอคลิปแรกยังไม่ได้ดูนะคะ เข้ามาดูจนถึงตอนนี้แล้วเนี่ยแนะนำว่าไปดูคลิปแรกก่อนเลยนะคะ สนุกมากๆเลยเป็นคลิปที่ม็อบรีวิวนะคะ เรื่องบ้านที่ประเทศญี่ปุ่นไว้ละเอียดมากๆเลยนะคะ ก็ใครยังไม่ได้ดูก็แนะนำว่าไปดูกันก่อนเลยนะคะ โอเค ส่วนคลิปนี้นะคะม็อบก็จะพาทุกคนนะคะ มาเที่ยวชมสวน mt_hill_farm นั่นเอง ซึ่งเป็นฟาร์มเล็กๆ เป็นสวนเล็กๆนะคะ ที่ม็อบเนี่ยคือแบบคนที่อยู่ต่างประเทศแทบจะทุกคนอะทุกคนแบบ อยากกินผักไทย อยากกินอาหารไทย แต่ว่าเออถ้ามันไม่มีวัตถุดิบในการทำอาหารไทย มันก็แบบค่อนข้างที่จะทำยากใช่ไหมคะมันก็เลยแบบพยายามหาที่ทางเนาะพอมาปลูกบ้านแถวนี้อะไรแถวนี้เนี่ยเออทาคุจิเนี่ยเขาก็ช่วยหาที่นะคะ จนมาได้ที่นี่นั่นเอง ซึ่ง ไม่แพงไม่แพงคือฟรีด้วยซ้ำนะคะ ไม่ได้เสียเงินอะไรเลยนะ เดี๋ยวม็อบจะพาทุกคนนะคะ ไปดูกันว่าสวนของม็อบเนี่ยมีผัก อะไรบ้างไม่มีผลไม้นะเออ มีแต่ผักไทย แล้วก็มีผักญี่ปุ่นอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย โอเค ตอนนี้ม็อบก็ลงมาจากรถเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ไปเดินดูสวนนะ ซึ่งมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ มีพื้นที่แค่ประมาณตรงนี้จนมาถึง ตรงนี้นะคะ ก็ค่อนข้างรกนิดนึงนะ เพราะว่าฝนมันตกติดต่อกันหลายวันมากเลย แล้วเป็นอาทิตย์เลยดีกว่า แล้วก็หญ้ามันจะขึ้นรกมากๆเลย อืม เดี๋ยวมาพาเดินไปดูอันนี้ก่อนเลย เออ อันนี้ก็คือ เวลคัมมากเลยนะคะ มะละกอไทยนั่นเอง อันนี้เป็นมะละกอไทยที่ม็อบเนี่ยไปรับเป็นต้นพันธุ์ตอนเล็กๆมาเลยนะคะ แล้วก็เอามาปลูกที่สวนนั่นเอง เป็นมะละกอไทยพันธุ์แขกนวลนะ ซึ่งน้องก็ยังตัวเล็กๆอยู่นะคะ ความสูงแค่ประมาณเข่าเองนะทุกคน ก็มีทั้งหมดอันนี้หนึ่งต้น อันนี้สอง สาม สี่ ห้า ก็เรียงไปเลยนะคะ ซึ่งมันก็ยัง ยังไม่ไม่โตพอนะทุกคนก็น่าจะประมาณเดือน เก้าเดือนสิบประมาณเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดนะคะพฤศจิกาประมาณช่วงนั้นนะคะ ถึงจะได้ทานกันเนาะนี่ก็โซนแรกก็จะเป็นมะละกอไทยแขกนวลนั่นเอง โอเคมาต่อกันที่โซนต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นกระเจี๊ยบนะ อันนี้เป็นกระเจี๊ยบญี่ปุ่น ซึ่งก็เป็นกระเจี๊ยบเขียว คือมองมาอยู่ญี่ปุ่นน่ะ ก็เพิ่งรู้ว่าเฮ้ยผักญี่ปุ่นมีหลายอย่างที่แบบเหมือนของคนไทยเลยนะคะ กระเจี๊ยบ ถ้าใครยังไม่เคยเห็นนะ เวลาที่กระเจี๊ยบมันออกผลนะ มันจะออกแบบ เห็นปะ ต้นเขาอยู่ อ่ะเขาไม่ได้เรียกว่าต้นนะ หัวอยู่ข้างล่างแล้วก็ยาวขึ้นมาข้างบน อันนี้ก็เดี๋ยวจะต้องตัดแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระเจี๊ยบญี่ปุ่นนะ ซึ่งถามว่ารสชาติเนี่ยมันเหมือนกระเจี๊ยบเมืองไทยไหมมันก็ว่ามันไม่ได้ต่างกันนะคะ นี่นะ ซึ่งกระเจี๊ยบเนี่ยม็อบชอบกินมากนะคะ ถามว่ากินยังไง ก็นอกจากจะตำน้ำพริกปลาร้าอะไรพวกนี้ใช่ไหม ก็ในซุปมิโซะเนี่ยหั่นหั่นใส่นะคะ คือฟินมากชอบมากนะ กระเจี๊ยบก็จะมีตรงนี้นะคะ แล้วก็มีตรงนู้น ซูมเห็นไหมเอ่ย โน่น เรียงกันอีกหนึ่งแถวนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นกระเจี๊ยบ นี่ก็มะเขือเทศนะคะ ก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่เนาะ อันนี้ก็ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าพีมัง ก็เป็นบ้านเราเรียกว่าอะไร เหมือนคล้ายๆพริกหยวกอะไรอย่างงี้ป่ะ เออ ก็ ก็ปลูกไว้กิน กินเองนะคะ อันนี้ก็ไม่ปลูกเยอะค่ะ มีแค่หนึ่ง สอง สาม สามต้นเรียงกันแค่นี้นะคะ ก็อันนี้ตะไคร้ ตะไคร้ไทยเนี่ยแหละค่ะ เออ ญี่ปุ่นนะมีตะไคร้ด้วยนะทุกคน เออ เขาคนไทยเนี่ยจะปลูกตะไคร้ไว้เพื่อทำต้มยำทำอะไรกินนะคะ ก็จะตัด ช่วงนี้ไปถึงรากใช่ไหม แต่คนญี่ปุ่นน่ะเขาเอาไปทำชาทุกคน เขาก็จะ ตัดใบ เออ หมอว่าตัดไปหลายรอบแล้วใบเนี่ย อ่ะ ตรงนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็น มันญี่ปุ่นนั่นเอง ซาซึไมโมะนะคะ ก็มอก็ปลูกสามแถวนะ อันนี้ก็ปลูกเรียงไปถึงตรงโน้นนะคะ อันนี้หนึ่ง สองแถว แล้วก็จะมีตรงนู้นอีกนะคะ อีกหนึ่งแถว เดี๋ยวเราเดินไปดูกัน อันนี้นะ ก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะคะ แล้วก็นี่ อันนี้คือพริก อันนี้พริกขี้หนู อันนี้พริกชี้ฟ้าไทยนะคะ ก็พริกชี้ฟ้าเนี่ยก็จะมีหนึ่งแถวนี้นะคะ แล้วก็มีตรงไหนอีกวะ เออ มีตรงนู้นอีกนะ อันนี้เขาก็ยังไม่ออกเป็นสีแดงนะ ก็เล็กๆนะคะ อันนี้มอเก็บไปหลายรอบแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ยาวประมาณนี้ละ ก็เดี๋ยวก็ได้เลิกเก็บอีกนะคะ ก็แกงเขียวหวานนะ ถ้าคนญี่ปุ่นเข้ามาดูถามว่าพริกชี้ฟ้าทำอาหารอะไรได้บ้างนะคะ ก็พวกเครื่องแกงผัดเผ็ดอะไรพวกนี้พริกชี้ฟ้าเขาจะสวยนะ เขาจะแบบ เนี่ย เขาจะแบบยังไงอะเรียวนะ แล้วก็ความเผ็ดมันก็กำลังดีนะ ไม่ได้เผ็ดมากเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็น พริกชี้ฟ้าทั้งแถบเลย มีโซนนี้ แล้วก็มีโซนนู้นอีกนะคะ เมื่อสักครู่ม็อบถ่ายพริกชี้ฟ้าตรงนี้ใช่ไหมทุกคน ข้างๆกันอันนี้ก็เป็นมะเขือ เปราะ เจ้าพระยา นึกนิดนึงเพราะว่าปลูกทั้งมะเขือเจ้าพระยา แล้วก็มะเขือเปราะเจ้านะ ก็ยังแยกไม่ถูกนะคะว่า อันไหนมันคือมะเขือเจ้าพระยา อันไหนมันคือมะเขือเปราะเจ้านะ มะเขือเนี่ยมะปลูกเยอะนะทุกคนเยอะมากเลย ถ้าเรียงกันผักไทยอันไหนเยอะสุดนี่ก็รองมาจาก โอ้ยน่าจะเยอะสุดแล้วอันเนี้ย เพราะว่าชอบกินมากนะคะ แกงเขียวหวานเอ้ย ผัดเผ็ดเอ้ย คือแบบได้หลายอย่างมากเลย อันนี้ก็มะเขือทั้งหมดเลยนะคะ เรียงไปเลยนะ ตรงนี้หนึ่งแถวนะคะ แล้วก็มีตรงนี้อีก เรียงไปเลยนะคะ นั่นก็สองแถว แล้วก็ตรงนู้นอีก นู่นก็มะเขือนะคะ อีกสองแถว แล้วก็ ตรงนี้อีกหนึ่งแถวนะ ทั้งหมดก็คือห้าแถวเลยนะ สำหรับมะเขือ ก็เมื่อตะกี้นะ ยืนดูอยู่ก็เห็น เขาออกมาม็อบตัดไปหลายรอบแล้วนะทุกคน พอเขาเริ่มใหญ่เนี่ยม็อบก็ต้องตัดเขาแล้วนะ ไม่งั้นมันจะแบบเน่ อ่ะ อันนี้เขาเรียกว่ามะเขืออะไร ใครรู้บอกหน่อย ก็เรียงเรียงงงนะ ยังงงๆอยู่ว่ามันคือเปราะเจ้าหรือมันคือเจ้าพระยา แต่ว่า ก็จริงๆแบบขนาดประมาณนี้มันก็โอเคแล้วนะ มันก็กินได้แล้วนะคะทุกคน ประมาณนี้ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นกระเจี๊ยบเขียวนะคะ ก็กระเจี๊ยบปลูกเยอะมากนะ ตรงนี้ก็เป็นมะเขือ อันนี้น่าจะเป็นเปราะเจ้าแล้วแหละ น่าจะเปราะเจ้าไหม เออ มันก็คงจะใช่แล้วแหละ เนี่ย เขาก็ยังเด็กน้อยอยู่อันนี้นะ แล้วก็ตรงนู้นนะก็ เริ่มออกลูกออกผลให้เราแล้วแหละ อืม โอเค อ่ะ ถัดมาตรงนี้หน่อย อันนี้ก็เป็นน้องผักชี ซึ่ง มกก็ไม่ได้ปลูกเยอะนะ ผักชีอ่ะ แค่ประมาณนี้นะ แถวนี้หนึ่งแถว แล้วก็อีกแถวหนึ่งก็คือแถวนี้ ผักชีเนี่ยปลูกทานเองด้วย แล้วก็มีคนญี่ปุ่นแถวนี้นะคะ ที่เขาชอบ แล้วก็แบ่งให้เขาด้วย แล้วก็มีแบบมาขอซื้อจากเรานี่ก็มีเหมือนกันนะคะ ตามร้านอาหารอะไรอย่างนี้เนาะ ซึ่งปกติคนไทยเราก็ไม่เห็นต้องปลูกผักชีขนาดนั้นนะ แต่อันนี้มันงามมากเลยอะเนี่ย เออ ซึ่งทากุจิก็ไม่ไม่ไม่ค่อยกินหรอก แต่ว่าคนญี่ปุ่นนะเขาก็ไม่ได้รู้ว่าแบบเฮ้ยรากผักชีนี่มันแบบของดีเมืองไทยเลย แต่ว่าเขาก็จะแบบว่ากินกันด้านบนเนาะ ส่วนเราก็จะแบบว่าเอาด้านล่างมาตำอะไรอย่างนี้มากกว่า อืม โอเค อันนี้ก็พระเอกของเรานิดนึงก็เป็นกระเพรานะคะ อันนี้เป็นกระเพราปกติเลย อันนี้จะดูแหว่งแหว่งน้อยๆนิดนึงนะ เพราะว่าม็อบตัด ตัดกิน ตัดไปปลูกทำพันธุ์เพิ่มนะคะ แล้วก็ตัดแบ่งขายไปหลายรอบแล้ว ตัดไปเยอะเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นกะเพราปกตินะ ที่ปลูกไว้ทานเองด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกะเพราแดง ซึ่งถ้าทุกคนดูนะ กะเพราปกติมันก็จะแบบว่าสีเขียวสวยงามแบบนี้นะ กะเพราแดงทำไมชื่อแดง มันออกม่วงมากเลยเนี่ย ม่วงแบบ ม่วงสวยเลยอะถามว่ามันต่างกันยังไงนะ ตอนที่ม็อบกินแล้วม็อบจับใจความได้เลยนะ อันเนี้ยมันจะแบบเผ็ดเครื่องร้อนแรงกว่า อันเนี้ยมันจะร้อน มันจะฮอต มันจะแบบมันร้อนแรงกว่า เออ มัน มันดูอร่อยกว่า และยิ่งถ้าเอามันมาผสมกันสองสีเนี่ย มันก็จะแบบสวยงามนะ ดีเวอร์นะคะ อันนี้ก็กะเพราหนึ่งแถว กะเพราแดง แล้วก็ตรงนู้นก็กะเพราเหมือนกันนะคะ อ่ะ ถัดจากกะเพราไปนะ อันนี้ก็เป็นโหระพา เป็นโหระพาที่แบบโคตรงามเลยปีนี้โหระพาแบบว่าสวยงามมากเลย อันนี้มาตัดไปหลายรอบมากแล้วนะ ตัดไปเยอะมาก คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็กินโหระพากันนะทุกคน ก็แกงเขียวหวาน แล้วก็มอก็บอกแล้วว่าผัดผักอะไรพวกเนี้ยก็ใส่โหระพามันก็จะแบบว่าดีงามนะ อันนี้ก็โหระพาทั้งแถวเลย สวยงามมากนะ ดอกเดือกคือแบบว่า งดงามมากเลย อ่า อันนี้ก็ข้างๆโหระพาตรงนี้ อันนี้ก็เป็นพริกขี้หนูนะ ใกล้แล้ว มีความหวังมาแล้ว พริกขี้หนูก็ปลูกไว้ด้วยนะคะ พริกขี้หนู อันนี้พริกชี้ฟ้าเมื่อสักครู่นะ ปลูกงงๆ คือพอตรงไหนเรามีที่ว่างเราก็ต้องรีบปลูกเขานะ เพราะเขาใหญ่ ใหญ่รากเขายาวแล้ว อันนี้ก็มะเขือ อย่าถามว่าเปราะเจ้าเจ้าพญานะคะ ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ก็ อ่ะ นี่ น่าจะได้ ได้เลิกได้ยามตัดแล้วแหละเนี่ยนะ อ่ะ อันนี้ แล้วก็ อ่ะ ตรงนี้ ใครเคยกินอันนี้บ้าง โมโนเฮยะนะคะ ไม่รู้ เมืองไทยไม่น่าจะมีเนาะ อันนี้ก็เป็นคล้ายๆกินกับเหมือนแบบกระเจี๊ยบอะทุกคน คืออันเนี้ยเอาไปแบบ เขาเรียกอะไรนะ เอาไปลวกนิดนึงอะ ใบมันจะแบบว่านิ่มๆเหลวๆอะ บอกไม่ถูก เหมือนกินกระเจี๊ยบอะ มันจะมีความหนืดๆรื่นๆอะ เออ อันเนี้ยมอบอะเอาใส่ในซุปมิโซะนะ แล้วก็เอากระเจี๊ยบใส่ไปด้วยนะ ก็อร่อยมากๆเลย เขาเรียกนะคะว่าโมโนเฮยะนะ เป็นผักของคนญี่ปุ่นนั่นเอง ทุกคนอันนี้เขาเรียกว่าอะไร <laughs> เออ อันเนี้ยที่ใส่ในผัดไทยอ่ะ กุ้ยช่ายใช่ไหม อันนี้คนญี่ปุ่นก็มีเหมือนกันนะ ไอ้ไต้หวันราเมงอ่ะ ถ้าใครเคยกินอ่ะ เออ เนี่ยจะใส่อันเนี้ยเยอะๆเลยอ่ะ ใช่ อันนี้มันคือกุ้ยช่ายจริงๆด้วย เห็นปะ อันนี้มีดอกมาแล้วนะ คนญี่ปุ่นก็กินกุ้ยช่ายเหมือนกันนะ มอกก็เอามาทำผัดไทย เอามาทำไต้หวันราเมง เอามาใส่เกี๊ยวซ่าทำได้เยอะมากเลยนะ ตรงนี้เราปลูกนิดเดียว อันนี้ถั่วฝักยาวน้องตายแล้วแหละ <laughs> เศร้ามาก คือมันถึงฤดูที่เขาต้องตาย เออ เขาก็จะยืนต้นตายนะ ถัดมาตรงนี้ มะเขือเทศนะคะ ก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ แต่มันก็แข็งแรงนะมะเขือเทศนี่คือแบบเขาออกให้เราทุกตลอดเลยนะ แต่ว่าทากุจิก็ไม่ได้ชอบกินนะ ทุกคนก็ปลูกไว้อย่างนั้นเลย อันนี้ก็ซาซึไมโมะนะคะ มันญี่ปุ่นนะ เออ เวลาที่ใครถามว่าเวลาเวลาเก็บเดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอมาให้ดูเวลาที่เก็บนะ น่าจะใกล้ๆแล้วแหละอีก สองสาม เดือนนะคะ เวลาเก็บเนี่ยเราก็จะดึงมันขึ้นมา ถอนมันขึ้นมาค่ะ แล้วมันก็จะอยู่ในดินข้างในนั่นเอง เออ ถ้าใครนะคะ อยากรู้ว่ามันเก็บยังไงซาซึไมโมะเนี่ยก็ติดตามเราให้ดี เดี๋ยวเราจะอัพวิดีโออีกทีหนึ่งตอนที่เราเก็บเขาน่าจะอีกสักไม่เกินสองอาทิตย์ก็น่าจะได้เลิกเก็บมันญี่ปุ่นแล้วนะ รับรองว่าฟินอร่อยมากๆเลยนะ หรือว่าไปกดดูใน Instagram นะคะ หรือว่า Facebook mt hill farm ก็ได้นะคะ อันนั้นก็คือแบบว่าเหมือนจำได้ว่าเคยอัพโหลดไปแล้วนะ ก็มีหลายคนแบบเออว้าวมาก ไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ ตรงนี้เนาะ อันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรอะ เออ ภาษาไทยนึกไม่ออกอะ ภาษาญี่ปุ่นเขาบอกว่าสโตยโมะ เออ มันเหมือนแบบที่มันลื่นๆอะ ชิ้นเล็กๆประมาณเนี้ยที่ต้องขุดจากดินอะ นิ่มๆอะ เออ เอาไปต้ม เอาไปนึ่งอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ อันนี้ก็ปลูกเหมือนกันนะ เวลาดึงก็ดึง ดึงจากข้างล่างขึ้นมานะคะ มันก็จะขึ้นมาอยู่ข้างล่างหมด เอ้ย นี่ใหญ่แล้วอ่ะ มะเขือใหญ่แล้วอ่ะ เนี่ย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  ไม่เห็นอีก นี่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  อ้าว ไม่เห็นอีก นี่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  เออ เนี่ย ปลูกมะเขือเยอะมาก อันนี้ก็แถวมะเขือหมดเลย แล้วก็ตรงนู้นนะ ก็เป็นพวกผักบุ้ง ก็จะรกๆนิดนึงนะ ผักบุ้งไทย แล้วก็ผักบุ้งญี่ปุ่น ปลูกติดกันเลยนะคะ โอเค แล้วก็มีใครถามมาว่า เออ แล้วเวลารดน้ำผักเนี่ยรดยังไงนะ เดี๋ยวมอจะพาเดินไปดูตรงโน้น มันจะมีคลองเล็กๆอยู่ตรงโน้น นี่แหละทุกคนเวลารดน้ำนะ ตอนนี้มันรกมากเลยนะคะ แบบว่าไม่ค่อยสวยงามในสวนเรา จริงๆ ตรงเนี้ยมันปลูกผักได้หลายหลายจุดมาก แต่ว่ายังไม่มีเวลาเข้ามาทำจริงจังนะ เดี๋ยวช่วงหยุดยาวเนี่ยแหละก็จะแบบว่าจัดการให้เรียบร้อยนะ โอเค ตรงเนี้ยก็เป็นน้ำที่แบบ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นจริงๆ สะอาดมากๆเลยนะโซนเนี้ย ตรงเนี้ยน้ำอันเนี้ย ได้ยินเสียงน้ำไหม เออ น้ำสะอาดมาก confirm นะ สวนเราใช้น้ำสะอาดมาก ให้ดูน้ำ น้ำแบบ เนี่ย สะอาดมาก อันนี้นะทุกคน อันนี้เป็นน้ำที่มาจากภูเขาตรงโน้นนะคะ ก็คือแบบไหลเรียงกันมาตรงนี้ แล้วนี้ก็คือนาข้าวนะคะ ที่คุณตาเป็น ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นคุณตาคนเดียวกับที่ให้เรา ทำสวนที่ตรงนี้ฟรีด้วยนะคะ อันนี้ก็สวยเนาะ สบายตาเวลาเห็นแบบสีเขียวเรียงกันแบบนี้เนาะทุกคน เออ สวยมากเลย น้ำอันนี้อย่างที่บอกเป็นน้ำสะอาดนะ มีปลาอะไรตัวเล็กๆอะไรอย่างงี้ด้วย เนี่ย สะอาดมากๆเลย โอเคทุกคนตอนนี้มันก็เดินขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะ ถ้ามองบรรยากาศที่สวนประมาณนี้นะ ก็จะมีแต่สีเขียว คือเวลาเลิกงานมาแล้วแบบได้มาเก็บผักใช่ไหม มันก็คือความสุขแล้วอะได้มาเก็บผักเก็บกะเพราเก็บมะเขือเก็บพริกนะคะ เอาไปทำอาหารตอนเย็นก็แบบคนอยู่ต่างแดนคือต้องการแค่เนี้ย เออ ได้มีอาหารไทยอร่อยๆกินก็มีความสุขแล้วนะคะ สวนม็อบเนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรทุกคน แล้วก็ มันก็แบบทำแค่สองคนน่ะ ไม่ได้มีเครื่องจักรอะไรยิ่งใหญ่อลังการนะ ก็พื้นที่แค่นี้ก็ เหนื่อยแล้วนะ จริงๆมันมีพื้นที่อีกตรงนึงนะ อันนี้ก็คือของอำเภอนี้ แล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งของอีกอำเภอหนึ่งนะคะ ที่ก่อนที่จะย้ายมาอยู่ที่นี่นะ ก่อนที่จะมาทำงานสร้างบ้านที่นี่เนี่ย ก็มีสวนผักอยู่ที่นู่นเหมือนกันนะ แต่ตอนนี้ก็คือแบบว่าดูแลที่นี่เป็นหลักนะทุกคน โอเค ก็น่าจะเห็นบรรยากาศทั้งหมดแล้วว่า ก็ค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน ไม่ใหญ่หรอก เออ เล็กๆ ประมาณนี้นะคะ โอเค ตอนนี้ที่สวนก็มืดแล้วทุกคน เดี๋ยวมกก็จะขอตัวกลับบ้านแล้วนะคะ มกก็พาทุกคนเที่ยวชมสวน เอ็ม ที Hill Farm เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เก็บผักที่จะไปทำอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่มีคำถามเกี่ยวกับการปลูกผักต่างๆนานานะ ก็ลองคอมเมนต์มาได้นะคะ เดี๋ยวมกก็จะลองเข้าไปดูอีกทีนึง แล้วก็ถ้าอะไรช่วยได้ก็จะตอบคอมเมนต์ให้ทุกคนนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากลองปลูกผักบ้างนะคะ ไม่ใช่แค่คนไทยที่อยู่เมืองไทย อาจจะเป็นคนญี่ปุ่นที่อยู่ต่างแดน หรือว่าอาจจะเป็นคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศนะคะ แล้วก็เฮ้ยมันปลูกผักยากมากเลย มันไม่น่าจะขึ้นเลย ก็อยากให้ลองดูนะ ยังไม่ต้องเริ่มทำถึงขนาดแบบเป็นสวนใหญ่ขนาดมกก็ได้นะ เป็นแบบว่ากระถางเล็กๆที่เรามีในบ้าน หรือว่าเป็นกล่องพลาสติกอะไรอย่างเงี้ย เราก็ลองปลูกผักที่เราชอบทานก่อนนะ อย่างเช่น ชอบกินผัดกะเพราก็ลองปลูกกะเพราปลูกพริกนะคะ กระเทียมก็เออมันก็เคยปลูกกระเทียมด้วยนะ คือมาปลูกหลายอย่างตามฤดูกาลนะทุกคน อย่างหน้าร้อนมันก็จะปลูกผักหน้าร้อนนะ ก็อยากให้ทุกคนลองเริ่มจากเรื่องง่ายๆก่อน ไม่ต้องลงทุนอะไรมากนะคะ แล้วถ้าเราปลูกได้เนี่ย มันก็ดีกับเราด้วยนะ เพราะว่าผักมันแบบออร์แกนิกอะ เราไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรที่อันตราย แล้วเราก็ปลูกกินเอง ถ้าเหลือเนี่ยเราก็แบ่งให้เพื่อนบ้านรอบข้างนะ แล้วก็จะได้แบบเออเป็นมิตรไมตรีกันนะ ซึ่งมันก็แบ่งไปเยอะมากจนเขาเกรงใจจนต้องมาซื้อขายกันแล้วนะคะ ตอนนี้ โอเค ถ้าใครดูมาถึงคลิปนี้แล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด follow นะคะ ทั้ง YouTube Mobby Channel นะคะ แล้วก็ Facebook นะคะ Mobby Channel เหมือนกันนะ ใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะ เออ ไม่จิกไม่กัด เดี๋ยวจะเข้าไปตอบนะคะ หรือว่าถ้าใครแบบว่าม็อบลองทำเรื่องนี้เรื่องนั้น คอนเทนต์นู้น คอนเทนต์นี้ในญี่ปุ่นหน่อยก็ลองเขียนกันเข้ามานะคะ เผื่อว่าเป็นไอเดียน่าสนใจม็อบก็อยากทำด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้นะทุกคนร้อนมากญี่ปุ่นตอนนี้ร้อนมากๆนะ ตอนนี้แบบว่าหกโมงครึ่งแล้วแหละ ก็ร้อนนะ แล้วก็ที่สวนนี่ตอนเย็นๆยุงก็เป็นมันก็เยอะแล้วนะ ใครบอกญี่ปุ่นไม่มียุงนี่แบบไม่ใช่นะ ตอนนี้ก็แบบว่ายุงเยอะมากเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวขอตัวลากันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปแล้ว บาย